พบกันอีกครั้งกับรายการ
สั่งมาลอง
ก็เลยต้องสั่งมาลอง ถ้าอยากจะรู้มันคงต้องลองก็เลยต้องสั่งมาลอง Tell me how to try it.
มาวันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับผม
บอกเลยว่ารอบนี้นะคือมันคือเทคโนโลยีเยอรมนีนะคะดิมค่อนข้างมั่นใจมากๆเลย
ปกติเราจะชอบสั่งของจีนมาไม่ใช่หรอ
ยังไม่บอก วันนี้อยากอยากไป go inter อยาก go inter ไปฝั่งยุโรปบ้าง
แล้วราคาเท่าไหร่เนี่ยไม่เอาแบบ budget บริษัทแบบล้มละลายนะ
เอ้ย เดี๋ยว budget เอาไว้ก่อนแต่บอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่บอกเลยว่าพี่นพต้องไปรื้อโซลาร์เซลล์ทิ้งทั้งหมดเลยเขาคือปลั๊กประหยัดไฟเป็นปลั๊กที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เสียบไว้เฉยๆเนี่ยประหยัดไฟได้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยดิโซลาร์โซลาร์เซลล์รื้อ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
นี่คือถ้าสมมติพี่เปรียบเทียบว่าไฟวิ่งอยู่พันวัตต์เสียบปุ๊บเหลือสองร้อยห้าสิบวัตต์เลย
เออก็เขาเคลมไว้แบบนี้เลยนะเราไม่ใช่ของแบบใช้น่องใช้หน้าอะไรก็คือเขาบอกว่าเป็นเยอรมนีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากเยอรมนีเลย
อย่าให้พี่เห็นเขาว่า Made in China นะ
ไม่มีหรอกมั้งดิมสกรีนประมาณนึง
สกรีนคือยังไงเอาไปสกรีนมาเอง
นะในช่วงเวลานี้ดิมอ่านสเปคให้ฟังก่อนเลยบอกเลยว่าหูยเขานะประหยัดพลังงานได้ถึงค่าไฟคือประหยัดค่าไฟได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่เสียบปลั๊ก
อ่า
ใช้งานได้นานร้อยปี
คืออันนี้อายุการใช้งานร้อยปี
ใช่ใช้งานได้ร้อยปี
รับประกันนี่กี่สิบปีน่ะ
หนึ่งเดือนก็คงไม่ต้องรับประกันอะไรเยอะไงของมันดีก็ไม่ต้องแบบรับประกันไม่ต้องเคลมใช้ไปเลยร้อยปี
มันมันดูแปลกๆจังคือในมุมพี่ว่าถ้าสมมติมันของมันดีจริงได้สิบปีก็ประกันร้อยปีฮะประกันสิบปีไปเลยก็ไม่น่าจะเสียหายนี่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ของอายุ
อ่ะ ของมันคงไม่พังง่ายไงคิดว่านะเขาคงออกแบบมาดี
ก็นั่นน่ะสิไม่พังง่ายเขาก็น่าจะให้ประกันยาว
เออ อ่ะเออก็หนึ่งเดือนพอแล้วใช้อะไรเยอะแยะ
ๆอ่าโอเคโอเคอ่าอธิบายสรรพคุณมา
นี่ยัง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 ไม่หมดนะคือการทำงานเขามันจะชะลอการส่งออกไฟฟ้านะทำให้แบบมิเตอร์เนี่ยช้าลงมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเลยเหรอ
ใช่ เก้าสิบห้า ยังยังยังไม่เท่านั้นก็คือเขาผ่านการทดสอบมาแล้วกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า หนึ่งหมื่น ชนิดหูยเครื่องใช้ไฟฟ้าบนโลกผ่านไอ้เครื่องนี้หมดแล้วยังยังไม่จบแล้วเขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะนับศูนย์กันหนึ่ง สอง สี่หน่วยสิบล้านล้านชั่วโมง
ล้านชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่หูย
เฮ้ย
บอกเลย
แต่นี่ดูแบบดูมีหลักการนะข้างกล่องเขามีเขียนแบบมันเป็นกราฟเหมือน pure sine wave เขาบอกว่าก่อนใช้งานเนี่ยกราฟ
อ่ะ
pure sine wave มันจะจ่ายไฟแบบไม่ค่อยเรียบแล้วพอเสียบปลั๊กปุ๊บกราฟมันจะดูสวยงามมากยิ่งขึ้นมันจะดูดีมากยิ่งขึ้น
อ่า
อันนี้ซื้อมากี่หมื่น
เก้าสิบห้าบาท เก้าสิบห้าบาทรีวิวดีด้วยอันนี้สั่งมาจากแบบต๊อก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 ใช่ป่ะคนสั่งเป็นหมื่นเลยยอดขายแบบเป็นหมื่นจริงๆอุ้ย
ตายแล้วพี่ว่าพี่ต้องไปรื้อโซลาร์เซลล์ทิ้งแล้วมั้งถ้าเทคโนโลยีมันล้ำขนาดนี้
โอ้ยจบตัวนี้ตัวเดียวจบไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะเลย
อันนี้พี่แกะได้เลยไหม
แกะได้เลยแกะได้เลย
แกะแบบไขควง
อ่ะไม่ต้องไม่ต้องแงะกล่องออกมาจบเลย
อ๋อ อ๋อ โอเค
เขย่าเขย่าก็หลุดแล้ว โอ้ยมีคู่มือเห็นไหมความน่าเชื่อถือมันเริ่มต้นจากการมีคู่มือนั่นแหละ
ปกติพี่ก็ไม่อยากอ่านคู่มือสักเท่าไหร่แล้วนะแต่พี่รู้สึกเริ่มอยากอ่านคู่มือบ้างเลยหลักการมันคือเขาบอกว่ามันจะทำ Schematic Diagram เพื่อทำให้อิเล็กทรอนิกส์มันดียิ่งขึ้นราบเรียบมากยิ่งขึ้น
อยู่นี่ <laughs> โอ้โหยเครื่องแค่นี้เองดูดิ โอ้โหไฟโซลาร์เซลล์เป็นแผงเบิ่มเทิมต้องหูติดตั้งเยอะแยะ นี่เครื่องแค่นี้ โอ้จบ
แล้วทำไมเขาไม่แถมมาให้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเลยแบบทำไมเวลาเราซื้อแอร์แพงๆตัวละ
จบเลย ก็
สามสี่หมื่นประหยัดไฟทำไมเขาไม่เสียบมาให้เราเลย
อ่ะ ก็เขาเขาอาจจะอยากขายแยกมั้งอะไรเงี้ยเหมือน
อ๋อ
Apple ยังชอบขายแยกเลยเขาก็ทำบ้าง
โอ้โห
อะไร
รองรับโหลดได้ สองหมื่นแปดพัน วัตต์
เห็นบ้าของจริงรอบนี้
นี่พี่ติดโซลาร์เซลล์บนหลังคาสี่ห้าหมื่นวัตต์ทั้งหลังคา
คือ มีครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย
ปั๊บพี่ติดสองอันเท่ากับโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ติดไว้เท่าไหร่นะติดมาเท่าไหร่กี่บาทกี่บาท
ผมเป็นล้านอะ
รวมๆเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอพี่โอ้โหนี่เก้าสิบห้าบาทจบ
แต่ถ้าพี่เดานะไดอะแกรมข้างในเนี่ยมันจะต้องไม่ซับซ้อนแน่นอนคือมาตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มี พี ซี บี ที่เป็นเป็นหลอดไฟแล้วก็ปุ๊บกลับมา <laughs> อ่ะเราก็เลยวันนี้เรามีอันนี้คือเขาบอกแค่เสียบปลั๊กเข้าไปตรงบริเวณที่ใช้งานเนี่ยหรอ
ใช่แค่เสียบไปเฉยเลย
ก็คือเราใช้กับอุปกรณ์อะไรให้เสียบร่วมกับรางปลั๊กเดียวกันหรือยังไง
ก็เขาบอกว่าเสียบเสียบไปเหอะก็เขาบอกว่าเสียบเสียบไปเหอะ
เสียบเสียบไปเถอะโอเคโอเคได้ได้อ่ะตอนนี้อันนี้กินไฟอยู่ห้าร้อยสิบสี่วัตต์ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะฮะ
โอเคถ้าแบบว่าเสียบตัวนี้ปุ๊บค่าไฟจะลดเลย
ต้องลดเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะเยอรมนีเดี๋ยวพี่ถอยห่างก่อนกลัวระเบิด
โอเคดิวมั่นใจอยู่แล้วของแบบซื้อมา
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะสามสอง
อ่ะ แล้วมันถูกรู้เปล่าผิดรู้
พร้อมนะสามสองหนึ่งห้าร้อยสิบสี่วัตต์เหลือ
สองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอะไร
เอ้ามันลดจริงว่ะ
เฮ้ยรถถล่มทลายเหลือเกิน
เฮ้ย เดี๋ยว
รถจริงเหรอไหนดูดิ
เอาตอนแรกมาห้าร้อยสิบสี่วัตต์
ตอนนี้นะสี่ร้อยสิบเก้า สี่ร้อยลงเรื่อยๆด้วยนะสี่ร้อยห้า สี่ร้อย สามร้อยแล้ว
เหลือสามร้อยแล้วเหรอเฮ้ย
เอ อ เป็นไปได้ว่าอู้
ทำไมแสงในห้องมันมืดลงอย่างเงี้ย
เอาพี่นพโทรโทรโทรตามช่างแบบรื้อโซลาร์เซลล์รื้อรื้อ
เอ้ยเอ้ย อันนั้นอันนั้นทำอะไรดูดิดูดิไม่เมื่อเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะอ่าเมื่อกี้ทำอะไรนะ เร่งเร่งเร่งไฟเหรอไหนไหนลองลองลองเร่งไฟหน่อยดิอ้าวทำไมมันกินไฟเพิ่มขึ้นน่ะ อ้าวเราเราเอามาเสียบนี่เหรออ้าวสรุปมันไม่ได้ช่วยประหยัดเหรอเราเราหรี่ไฟเหรอเมื่อกี้
เอาแล้วที่มัน
<laughs> เดี๋ยว
รถจริงเหรอพี่นพโทรโทรโทรตามช่างแบบรื้อโซลาร์เซลล์
เอ้ยเอ้ยนี่พี่อุตส่าห์เตรียมมาเลยนะเนี่ย
เหรอ
<laughs> ตอนนี้คนดูกำลังแบบ ช็อตแรกเมื่อกี้แบบเฮ้ยมันลดค่าไฟได้จริงเหรออ๋อผมบอกเลยครับไม่เกี่ยวครับอันนี้มันคือปลั๊กไฟเดี๋ยวผมถอดปลั๊กให้ดูครับมืดเลยครับ เมื่อกี้พี่ให้เขาแบบไอ้นี่เอาเอาแบบเสียบรางปลั๊กอื่นเอาเสียบรางปลั๊กอื่น
อ๋อ เสียบไม่แน่นเปล่าดิมเสียบไม่แน่นเปล่าวะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ test ใหม่เดี๋ยวพี่ให้ test ใหม่เอาถอดถอดออกก่อนถอดออกก่อน
เหี่ยวเหี่ยวเลยเหี่ยวเลย เดี๋ยวเติมเติมนิดนึง
เห็น เห็นหน้าคนตื่นเต้นแล้วรู้สึกดีอ่ะเมื่อกี้
เอ้ย
แบบค่าไฟลงงวบเลยเนาะเมื่อกี้จากห้าร้อยกว่าเนาะ
โอ้ยลงเยอะเลยเออจากห้างโอ
ลงมาสี่ร้อยกว่าโอ้เมื่อกี้แบบยังไม่เชื่อตัวเองแล้ว
้
product ที่ซื้อมาลดได้จริง
โอ้
อ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มันคือแบบเราเอาไฟมาเสียบไว้แล้วให้ทีมงานเราลดลด dim ไฟอันนี้เราเราวัดจริงละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเอาให้ดูทุกอย่างเอาให้ดูทุกอย่างละไม่ไม่ไม่แกงละไม่แกงละ
อ๋อโอเค
อ่าอันนี้อันนี้เสียบอย่างเดียวละอันนี้เสียบอย่างเดียวละอันนี้จะเป็นปลั๊กชาร์จโน้ตบุ๊กนะ
อ่ะ เอาใหม่ฮึบฮึบโอเคพร้อมแล้ว
มันอาจจะลดจริงก็ได้
อ่ะก็ก็ใช่ พอเหี่ยวเลย
โอเคอันนี้นะสายไฟมีเท่านี้นะพี่พี่ไม่แกงละไม่แกงละไม่แกงละ
อ่ะ แต่ชัวร์เปล่าชัวร์
ชัวร์ชัวร์ชัวร์
มีปั๊บข้างหลังอะไรอีกเปล่าโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ่ะ
อ่ะตอนนี้กินไฟอยู่ เก้าสิบจุดเก้าเจ็ด วัตต์อ่ะเสียบใหม่เสียบใหม่เผื่อมันลงเผื่อมันลง
เผื่อมันลง
เก้าสิบเอ็ด วัตต์นะครับผม
หนึ่งสองอึ๊บ
อ่าเก้าสิบเอ็ดอุ้ยกินเพิ่มด้วยนะเนี่ยจากจุดศูนย์ศูนย์สี่กลายเป็นจุดหนึ่งสองแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวเลขมันนี่เปล่ามันยังไม่นิ่งมั้งรอแป๊บนึงอ่ะอ่ายังไม่นิ่ง
อ๋อมันยังไม่นิ่ง อ่ะต้องรอกี่กี่ปี
อ่าเขาบอกว่าอยู่ได้ร้อยปีไงก็
ต้องรอ อ่ะเดี๋ยวให้ดูดีๆนะตอนนี้ให้มันปล่อยไปนะ เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่งห้าจุดหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งสี่จุดหนึ่งหกอ่ะลองถอด
โค
โป๊ะอุ้ยถอดปุ๊บลดเลยอ่ะ
โอ้โห
เหลือเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้าจุดศูนย์แปด สรุปมันกินไฟเพิ่มประมาณจุดศูนย์ห้าแล้วเนี่ย
อ้าวอ้าวเยอรมนีร้อยปี อ้าวรีวิวเป็นหมื่นเลยยังไงเนี่ย
อ่ะอันนี้คือมีคนสั่งซื้อเป็นหมื่นเลยเหรอ
โอ้เป็นเป็นหมื่นแล้วรีวิวดีด้วยนะเข้าไปดูเนี่ยโอ้รีวิวการใช้งานใช้ได้ดีเห็นไหมมีหลายภาษาด้วยแปลว่าของค่อนข้าง
โอ้
international
โอ้โดนหลอกกันเป็นหมื่น เอาตรงๆนะครับผมรู้อยู่แล้วแหละมันไม่มีทางหรอกแล้วคิดว่าข้างในเป็นวงจรอะไรดีอ่ะ
วงจรอะไรเหรอไม่คาดหวังอะไรแล้วอะพี่นพทำอะไรก็ทำเลย
จริงเหรอ
<laughs> เอาจะทุบจะเทจะทำอะไรทำเลย ไม่ห่วงเลยเนี่ย
อุ้ยเขาไม่มีน็อตให้แกะนะเนี่ยอันนี้เขาผ่าน คิว ซี มาอย่างดีหรือเปล่าแบบห้ามป้องกันการแกะ
เนาะ แน่นหนาไม่ต้องช่วยอะไรดีกว่าไม่ต้องช่วยอะไรดีกว่า
อ๋อนี่นี่มีรูอยู่ตรงนี้เขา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 ปิดปิดทับเอาไว้
อ่า
อันนี้ใช้ไฟได้ทั่วโลกเลยนะตั้งแต่ เก้าสิบ โวลต์จนถึง สองร้อยห้าสิบ โวลต์เรียกว่าไปญี่ปุ่นไปจีนไปอเมริกาประเทศไหนนี่ครอบคลุม
โอ้ใช้ได้หมดเลย
worldwide
อู universal
อย่าไปเสียบที่ไหนนะเปลืองไฟมากเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเสียบที่ไหนนะเดี๋ยวมันแบบ
มันปุ้งปังเลยขึ้นมาเยอรมนีเขาทำกับเราแบบนี้ได้จริงๆเหรอ
ใช่เหรอใช่เยอรมนีจริงเหรอ
เขาพูดชัดเจนเขาใส่รายละเอียดมาชัดเจนเลยว่านี่คือเทคโนโลยีจากเยอรมนีประหยัดค่าไฟตลอดทั้งปีเสียบแล้วได้ผลทันที
อันนี้มีปุ่มกดกดแบบคืนกันไหม
คืนคืนเงินไหมน่ามีไหมอะต๊อกต๊อกอะ
เก้าเก้าสิบเท่าไหร่นะ
เก้าสิบห้าบาท
พี่ว่าพี่เอาไปกินข้าวดิโอ้โห
โอ้
โอ้โหเทคโนโลยี โอ้โหโอ้โหตอนแรกแล้วพี่คิดว่ามันมีนะ
ฮะ
ตอนตอนตอนแรกนี่พี่มองแบบ คิดคิดว่ายังไงเราเราเห็นมุมนี้เราเห็นมุมนี้ก่อน
คลีนคลีน
อ่าอันนี้คือวงจรที่มันมาจากอ้าวปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้ด้วย
เอ้า
อันนี้อันนี้ถ้าสมมติมองตาเปล่าเนี่ยพี่คิดว่ามันคือ cap ตัวโพลิเมอร์
อ่ะฮะ
อ่าไว้ช่วยกรองไฟไว้ช่วยอะไรต่างๆใช่ไหม
อ่า
แล้วก็วิ่งเข้ามาที่แผง พี ซี บี ตัวนี้มี เอ็ม โอ วี นี่กันไฟกระชาก
โอ้ใช้ได้จริงไหมอ่ะ
มี capa เขามีฟิวส์ด้วยนี่มีฟิวส์
ฟิลจริงฟิลหลอก
สุดยอดใช่ไหมดูวงจรดูดีใช่ไหมนี่มี capa ตัวนี้พี่เดาว่าตัวนี้เป็นตัวเรียงกระแสเพื่อให้ไฟบ้านมันเรียบ
อ่า อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้มันประหยัดไฟเดี๋ยวเราแกะดูดูดูดีๆนะเดี๋ยวพี่แกะให้ดูนะ
โอเค
ดูดีๆนะ
เดี๋ยว อ้าว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นี่มันมันมัน cap capa เลยนี่นี่เขาเขาเขาคล้องอย่างนี้เลย
เหรอ
นี่พี่ให้ดูเลยสุดยอดเทคโนโลยี
อุ้ย
นี่ครับดูวงจรนะครับเขาเข้ามาที่ พี ซี บี ตัวนี้
อ๋อ
และ พี ซี บี ตัวนี้โอ้โหมีชิป ไอ ซี ด้วย
อู้ล้ำมากสุดยอด
ล้ำสุดๆ
อุ้ยเยอรมนีได้เลยเหรอ ถังนี้ได้เลยเหรอ
เยอรมนีนี่แกะง่ายดีเนาะ
สงสัยน่าจะแบบเครื่องตกอยู่แถวๆแบบเซินเจิ้นดูท่าแล้วอ่ะ
พี่อยากเห็นข้างในมากเลยมันราดเรซินอะไรวะ
โอ้โหแล้วรีวิวแบบ
ว่ามันไม่มีอะไรเลยไอไอตัวเนี้ยพี่เดาว่ามันคือพลาสติกโง่ๆอ่ะ
<laughs>
มีครีมไหมขอครีมอะไรสักอันหน่อยดิ
ต้องคีบเหรอปลาแตกแล้วนะ
ครีมครีมเขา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 ลาดมาดีหน่อย
ผ่านไปหนึ่งเดือนค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาสี่ร้อยกว่าโอ้แม่เจ้ามารอดูเดือนถัดไป
ลดหรือเพิ่มอ่านดีๆ
เพิ่มเพิ่มพอผ่านเพิ่มผ่านไปหนึ่งเดือนค่าไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมาสี่ร้อยกว่าโอ้แม่เจ้ามารอดูเดือนถัดไปว่าจะลดหรือเพิ่มมากกว่าเก่าเนี่ยรีวิวที่จริงแต่ทำไมไม่เห็นรีวิวนี้ก่อนสั่งมาวะ
ทำไมเราชอบเห็นรีวิวที่จริงใจหลังจากสั่งมาแล้วสุดยอดเทคโนโลยีเราจะมาไขความลับครับว่าเทคโนโลยีตัวนี้ ที่เขาคิดค้น
ยับ
<laughs> มาจากต่างประเทศที่ไหนนะ
เอ่อเยอรมนี
โอ้โหสุดยอดนี่ดูเขาซีลมาหนามากเลยเนี่ย
โอ้โห เข้าป่า
อื้อหื อข้างในคือพลาสติก
ไม่มีอะไรแบบซับซ้อนเลยเหรอนึกว่ามันจะมีแบบศูนย์รวมแบบเป็นชิปพิเศษที่รวบรวมแบบ
เอ๊ะ
หมดแล้วเหรอแค่เนี้ยนะ คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแบบไม่มีอะไรเลยอะคอร์สคอร์สคอร์สอบรมโทรมาอยากอยากอันนี้มาไหม
เขาอบรมเหรอโทรมาคุยเรื่องอะไร
เออโทรโทรมาขายคอร์สอบรมด้วย
<laughs>
ก็เมื่อกี้น่าจะให้เขามาอบรมเราหน่อยนะ
โอ้
เมื่อกี้น่าจะรับสายให้อบรมอบรมทีมซะหน่อยว่าแบบก่อนสั่งอะไรมาเนี่ยดูให้มันเป็นความเป็นจริงหน่อย
เดี๋ยวดิมก็โดนอบรมหลังจากคลิปมันออนไปล่ะ ดูท่าแล้ว
จำไว้นะครับสองหมื่นแปดพันบาท
ใช้งานได้ร้อยปีประหยัดค่าไฟ
ร้อย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พี่พี่พูดพันปีแค่ไม่พังหรอกไม่มีวงจรอะไรเลยเอาเป็นว่าคลิปนี้ให้เพื่อนๆไปซื้อตามไหม
โอ้ย อย่านะ
พี่คิดว่านี้น่าจะเฟลที่สุดตั้งแต่เราสั่งมาเลยปะ
เตือน เออใช่ที่ที่ผ่านมาเฟลที่สุดแล้วล่ะตอนนั้นอะ
รางปลั๊กยังใช้ได้แต่ไม่ปลอดภัยนะหัวอะแดปเตอร์ยังชาร์จเข้าแต่ไม่ปลอดภัยนะ
ใช่ อ่าฮะ
อันนี้เสียบปุ๊บแทนที่ประหยัดนี้กินไฟเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นอีกอะเพิ่มขึ้นอีกอะ
จบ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 คลิป รอบหน้าอยากให้เรา
เฟล
สั่งอะไรมาลองอีกคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวน้องดีมเราจะไปหาของมาให้ รอบหน้ารอบหน้าต้องประสบความสำเร็จสักหน่อยนึงนะ
จบจบคลิปแล้วเหรอ
จบอ่ะอยากรีวิวอะไรอ่ะพูดเลยอ่ะพี่พี่ยก้ให้เลยอ่ะ
โอ เอาไม่อยากอะไรแล้วห่อเหี่ยวไปหมดแล้ว
ตามนั้นตามนั้นไปแยกย้ายแยกย้ายเอาเอาขยะไปทิ้งให้พี่ด้วย
แล้วกินขยะอีก
เอาไปทิ้งให้ด้วยเกะกะมากเลยโอ้โหกล่อง
เบิกได้ไหมเนี่ยเก้าสิบห้าบาทเนี่ย
ทิ้งเอาทิ้งเอาทิ้ง
ก็เลยต้องสั่งมาลอง ถ้าอยากจะรู้มันคงต้องลองก็เลยต้องสั่งมาลอง Tell me how to try it ถ้าไม่ลองก็คงไม่รู้ดีมันก็เลยต้องสั่งมาลอง